สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเคลีก ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์พ่ายกับด้านโปฮันสติลเลอร์ไป1-2 อินชอนยูไนเต็ดเสมอแดกู FC ไป0-0 กวางจู FC เอาชนะชูวอนซิตี้ไป2-0 และแทจอนซิติเซนเอาชนะ FC โซไป3-2 ขอประทานอภัยนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเจลีก นิงาตะพ่ายกับทางด้านนาโกย่าแกมปัสไป1-3 โยโกฮาม่า FC เสมออาวิปาฟุกุโอกะไป1-1 เกียวโตแซงก้าพ่ายกับทางด้านวิโซโกเบไป0-3 ซากันโตสุเอาชนะด้าน FC โตเกียวไป1-0 คาชิมะเอเลอร์พ่ายกับด้านแซนเฟริชิมาไป1-2 โชนันเบเมเล่เอาชนะด้านกัมบะโอซาก้าไป4-1 เซโรโซโอซาก้าเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป2-1 และคอนเซเรซัปเปาโลพ่ายกับด้านคาวาซากิฟอนตาเล่ไป3-4 สรุปตารางคะแนนในส่วนของเจลีกอันดับ 1 วิโซโกเบ 6 นัด 15 แต้ม ตามด้วยอันดับ 2 นาโกย่าแกมปัส 6 นัด 13 แต้ม อันดับที่ 3 อุระเรด6 นัด 12 แต้ม อันดับที่ 4 ซานเฮเฟ่ 6 นัด 11 แต้ม อันดับที่ 5 วิป้า 6 นัด 11 แต้ม อันดับที่ 6 โยโกฮาม่าเอฟมารินอส 6 นัด 10 แต้ม อันดับที่ 7 เกียวโตแซงก้า 6 นัด 9 แต้ม อันดับที่ 8 โชนันเบเมเล่ 6 นัด 8 แต้ม อันดับที่ 9 FC โตเกียว 6 นัด 8 แต้ม อันดับที่ 10 เซเรโซโอซาก้าครับ 6 นัดมี 8 แต้ม 11 คาวาซากิฟอนตาเล่ 6 นัด 8 แต้ม 12 นิงาตะ 6 นัด 8 แต้ม 13 คาชิมะแอตเลอร์ 6 นัด 7 แต้ม 14 ซากันโตสุ 6 นัดมี 7 แต้ม 15 นะครับซัปเปาโล 6 นัด 6 แต้ม 16 กัมบะโอซาก้า 6 นัด 3 แต้ม 17 โยโกฮาม่า FC นะครับ 6 นัด 2 แต้ม และอันดับที่ 18 คาชิวะเรโซ 6 นัด 2 แต้ม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เชียงใหม่ยูไนเต็ดพ่ายกับด้านของคัตตอมยูไนเต็ดไป0-1 สุพรรณบุรี FC เอาชนะระยอง FC ไป2-1 ราชประชาเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป1-0 ชัยนาทฮอร์นบิลเอาชนะเชียงใหม่ FC ไป1-0 และอยุธยายูไนเต็ดเสมอแพร่ยูไนเต็ดไป0-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษลูตันทาวน์เอาชนะวัตฟอร์ดไป2-0 เพสตันเอาชนะแบล็กพูลไป3-1 เบอร์มิงแฮมเอาชนะแบล็กเบิร์นไป1-0 บริสตอลซิตี้เสมอเรดดิ้งไป1-1 คาร์ดิฟพ่ายกับด้านสวอนซีไป2-3 โคเวนทรีพ่ายกับด้านสโต๊กซิตี้ไป0-4 ฮันเดอร์ฟิลด์เอาชนะมิดเดิลสโบรไป4-2 ฮัลซิตี้เสมอทางด้านรอตเธอร์แฮมไป0-0 นอริชซิตี้พ่ายกับทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป0-1 เวสต์บรอมวิชอัลเบียนพ่ ขอประทานอภัยครับเสมอกับทางด้านมิลวอลไป0-0 และทางด้านวีแกนนะครับเอาชนะด้านควีนพาร์คไป1-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีอาโคลีเอาชนะด้านเบชชาไป4-3 ไกรีเสมอชูติโรสไป1-1 โกเซนซ่าเอาชนะด้านปีซ่าไป1-0 <coughs> ขอประทานอภัยครับปาม่าครับเอาชนะด้านปาเลโมนะครับไป2-1 สเปาเสมอเตนาน่าไป1-1 เวเนเซียเอาชนะด้านโคโมไป3-2 บาลีเอาชนะด้านเบเวนโตไป2-0 และเปรูจาเสมอฟูซิโนเน่ไป1-1 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพฮีเวเนียนนะครับพ่ายกับด้านมาเทอร์เวลไป1-3 คิมมานอกเอาชนะด้านฮาร์ดออฟมิเทเลียนไป2-1 กลาสโกเรนเจอร์เอาชนะด้านดันดียูไนเต็ดไป2-0 เซนต์จอห์นสโตนพ่ายกับด้านอับดีนไป0-1 และเซนต์เมเลนครับเอาชนะด้านลิวิงตันไป3-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษวีคอมเสมอมิตันคินดอนไป2-2 เชฟเวนเดย์เสมอลินคอนนะครับไป1-1 พอร์ตสมาร์ทเอาชนะด้านฟลอเรนซ์กรีนไป1-0 พอร์ตเวลพ่ายกับด้านแคมบริดจ์ไป0-2 ปีเตอร์โบโลเสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป0-0 พีวูดทาวน์เสมอกับทางด้านเอ็กเชเตอร์ไป2-2 ดาร์บี้พ่ายกับทางด้านอิสวิตไป0-2 เชอร์เนมเสมอเบอร์ตันอัลเบียนไป0-0 ชาลตันเอาชนะด้านชูบิลลี่ไป6-0 และบาร์ลี่ครับเอาชนะด้านมอร์แคมไป5-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะด้านลิเวอร์พูลไป4-1 บอร์นมัธเอาชนะด้านฟูลแลมไป2-1 อาร์เซนอลเอาชนะด้านลีดยูไนเต็ดไป4-1 ไบรตันเสมอเบรนท์ฟอร์ดไป3-3 คริสตัลพาเลซเอาชนะด้านเลสเตอร์ซิตี้ไป2-1 นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอวูฟแฮมตันไป1-1 และเชลซีนะครับพ่ายกับทางด้านแอสตันวิลล่าไป0-2 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันอาเบไลซิกพ่ายกับด้านไมน์ไป0-3 ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะด้านสตุตการ์ดไป3-0 ไฟบวกเสมอแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป1-1 วอล์ฟบวกเสมอทางด้านเอาบวกไป2-2 ชาลเก้04พ่ายกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป0-3 และไบเยิร์นมิวนิกครับเอาชนะด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป4-2 <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เคโมเนเซ่พ่ายกับทางด้านอตาลันตาไป1-3 อินเตอร์มิลานพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านฟิออเรนติน่าไป0-1 และยูเวนตุสเอาชนะด้านเวโรนาไป1-0 มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศส โอแซเอาชนะด้านทัวร์ไป1-0 และแลนนะครับพ่ายกับทางด้านลองไป0-1 มาดูในส่วนของลาลิก้าของสเปน คิโรนาเอาชนะเอสบันยอนไป2-1 แอตแลนติกบิลเบานะครับเสมอเคตาเฟ่ไป0-0 คาดิซพ่ายกับทางด้านเซบีย่าไป0-2 และเอลเช่นะครับพ่ายกับทางด้านบาร์เซโลนาไป0-4 มาดูในส่วนของลีกเดอร์ของฝรั่งเศสแซงเอเตียนเอาชนะนีออไป2-0 เมตเอาชนะด้านลาวันลัวไป1-0 ลอแดนนะครับเอาชนะด้านเถาวันอูเอสไป1-0 วาลองเซียนพ่ายกับด้านปารีส FC ไป4-5 เกนโนบอลฟูดเอาชนะด้านอาเมียงไป2-1 บาเตียเอาชนะด้านโซโซไป3-2 โป FC พ่ายกับด้านเรืออาไป0-1 นีมครับเอาชนะด้านอาร์ซี่ไป4-0 และกองนะครับเอาชนะด้านดียงไป2-1 ขอประทานไปนะครับช่วงนี้ แอดเสียงไม่ค่อยมีนะครับมาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน ปูกอสเอาชนะราซิ่งซานเดไป2-1 เตเนริเฟ่เสมอบียาร์เรอัลบีไป1-1 เลกาเนสพ่ายกับนั่นกาตาเคนาไป1-3 และเรอัลโอเบโดเสมอเอบาไป1-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันซังเปาลีเอาชนะยาเลสเกนเบิร์กไป1-0 ฮันโนเวอร์เอาชนะซานเฮาเซนไป3-1 คาสคูเสมอไอทักบาชวายไป1-1 และทางด้านไกเซอร์สลาวเทิร์นเสมอไฮเดนไฮม์ไป2-2 มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์เอซ่าลังมาเสมอเฮเลวีนไป1-1 เอ็กเชเชอร์เสมอทเวนเต้ไป0-0 NAC ไนมาเกนนะครับพ่ายกับทางด้าน PSV ไอโอเฟนไป2-4 คัมโบพ่ายกับทางด้านเอมเมนไป1-2 และ RKC วักไว้นะครับเอาทางด้านวินเทจไป1-0 โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ